สวัสดีครับ เอ เอ็น Studio ครับผม channel ของคนรักเครื่องเสียงบ้านๆเครื่องเสียงรากหญ้าสวัสดีไปยังพี่ๆนะนะสายบันเทิงทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับเช้านี้ก็พามาชมสภาพตู้ลำโพงนะครับผมเป็น ดับเบิลยู แปดแปด ของช่างน็อตนะครับผมขนาด สิบแปด นิ้วนะครับผมสำหรับตู้ชุดนี้ก็เคยรีวิวไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมก็มีพี่ๆนะนะอยากดูขนาดของตู้และก็ดูสภาพตู้อีกสักครั้งนะครับผมก็มาทำรีวิวเพิ่มเติมให้กับพี่ๆนะนะได้รับชมนะครับสำหรับตู้ ดับเบิลยู แปดแปด ของช่างน็อตนะครับขนาด สิบแปด นิ้วมีทั้งหมด สี่ ใบนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผมอ่ะก่อนที่จะไปดูขนาดตู้นะครับอ่ะเดี๋ยวพามาชมด้านนี้นิดนึงนะครับผมตัวนี้จะเป็นรางปลั๊กไฟนะครับ รางปลั๊กไฟตัวนี้มีเข้ามาอยู่สองตัวนะครับผมเป็นของ เอ็น ที เอส และก็ตัว Microtech เอช คิว แปดศูนย์สอง นะครับตัวล่าง ตัวนี้เป็นของ Microtech นะครับเป็นรางไฟสเต็ปนะครับผมตัวล่างนะ นี่เวลาเปิดเครื่องมันก็จะจ่ายไฟไปทีละช่องนะครับสำหรับ Microtech เอช คิว แปดศูนย์สอง สภาพสวยทั้งสองตัวนะครับตัวบน เอ็น ที เอส พี อาร์ แปดหนึ่งศูนย์ วี นะครับ นี่ตัวบน ตัวล่างจะเป็นรางปลั๊กไฟสเต็ปของ Microtech ประมาณนี้นะครับผมอ่าราคานะครับตัวบนจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ตัวล่างจะเปิดราคาไว้ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับรางปลั๊กไฟสเต็ป หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ของ Microtech อ่าก็มีอยู่สองตัวนะครับผมเข้ามาใหม่สภาพสีสวยทั้งสองตัวเลยตัวบน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ตัวล่าง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ เอ็น ที เอส กับ Microtech นะชอบตัวไหนก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับสำหรับรางปลั๊กไฟนะครับสำหรับพี่ๆนาๆท่านใดที่กำลังหาใช้งานนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูสภาพตู้ ดับเบิลยู แปดแปด ของช่างน็อตนะครับผม ตัวนี้สภาพไม้ดีนะครับผมสภาพไม้แน่นนะขอบเหล็กนะครับขอบเหล็ก นี่มีอยู่สี่ใบนะครับ เป็น ดับเบิลยู แปดแปด เดี๋ยววัดขนาดให้ดูนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมวัดขนาดให้ดูเลยนะครับขนาดเท่ากันทั้งหมดสี่ใบนะครับผม นี่ อ่าแปดแปดนะครับผมแปดสิบแปดนะครับด้านหน้านะ อ่าความลึก ลึกไปด้านหลัง เจ็ดสิบห้านะครับผมลึกไปด้านหลังเจ็ดสิบห้า นะครับสูง สูงห้าสิบสองนะครับผม อ่าด้านหน้านะครับด้านหน้าแปดสิบแปด สูงขึ้นมานี้ห้าสิบสอง ลึกไปด้านหลังนี้ เจ็ดสิบห้านะครับผมนี่ก็คือขนาดตู้ตัว ดับเบิลยู แปดแปด นะครับ นี่ก็มีอยู่ทั้งหมดสี่ใบขนาดเท่ากันทั้งหมดสี่ใบนะครับตัวล่างจะเป็นสองรูตัวบนจะเป็นหนึ่งรูนะครับผม ก็เป็นของช่างน็อตทั้งหมดสี่ใบนะครับตัวนี้ก็เปิดราคาไว้ที่ใบละ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมรับเองลดได้นะครับรับเองลดได้นะ พิกัดอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับผมท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับผมสภาพไม้แน่นๆเลยนะครับผม สภาพไม้ยังดีอยู่นะครับนี่ สภาพไม้ยังดีอยู่นะครับ ขอบเหล็ก ไม้ไม่ผุไม่บวมนะครับมา ประมาณนี้ สำหรับตู้ ดับเบิลยู แปดแปด ของชักน็อตนะครับมีอยู่สี่ใบเปิดราคาไว้ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อใบนะครับ รับเองลดได้นะครับผมพิกัดอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับมาดูสินค้าได้นะครับติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า สาม สาม หก สี่ สอง หก เก้า นะครับสลับตู้นะด้านนี้ก็รางปลั๊กไฟมีอยู่สองตัว สภาพที่สวยตัวล่างเป็นรางปลั๊กไฟสเต็ปของไมโครเทค หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ตัวบน เอ็น ที เอส หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ครับผมอ่ะประมาณนี้สำหรับอัปเดตสินค้ารอบเช้าๆวันนี้นะครับผม เอ เอ็น Studio N Sound ระบบเครื่องเสียงบ้านๆราคารากหญ้า ศูนย์ หก ห้า สาม สาม หก สี่ สอง หก เก้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ